ความเหน็ดเหนื่อยจากการแลกเวลาด้วยเงิน นัทชายหนุ่มวัย 30 ปี นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ในห้องทำงานที่บ้านของเขาอีกครั้ง แสงไฟจากหน้าจอสะท้อนให้เห็นความเหนื่อยล้าในแววตาของเขา ตอนนี้เวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืนแล้ว แต่เขายังคงต้องทำงานที่คั่งค้างให้เสร็จ เงินเดือนที่เขาได้รับจากงานประจำอยู่ในระดับที่น่าพอใจ แต่เขาต้องแลกมาด้วยการทำงานอย่างหนัก จนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน การทำงานล่วงเวลาในตอนกลางคืนและในวันหยุดกลายเป็นเรื่องปกติของเขา เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังวิ่งอยู่ในวงล้อหนูถีบจักรที่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหน เขาก็ยังคงอยู่ในจุดเดิม และรู้สึกว่าชีวิตที่เขามีอยู่ตอนนี้ไม่ต่างจากหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมให้ทำงานไปวันๆ นัทเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเพื่อนๆเขา เพื่อนบางคนเริ่มเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศบ่อยขึ้น บางคนมีเวลาที่จะไปทำกิจกรรมที่ตัวเองรักมากขึ้น เช่น การออกกำลังกาย การทำอาหาร หรือการปลูกต้นไม้ และที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาดูมีความสุขและมีชีวิตชีวาผิดกับเขาที่รู้สึกเหมือนกำลังจะหมดไฟอยู่ทุกวัน ในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งดูซีรีส์อยู่ในห้องนั่งเล่น พีบีพี่สาวของเขาก็เดินเข้ามาและนั่งลงข้างๆ นัทพักบ้างเถอะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน พี่เห็นแกทำงานหนักมาหลายปีแล้วนะ ผมก็อยากพักครับพี่ นัทตอบ แต่ผมไม่มีเวลาเลยครับ พีบีมองหน้านัทอย่างเข้าใจ แกรู้ไหมว่าคนรวยไม่ได้ทำงานหนักกว่าคนอื่นหรอกนะ เธอพูด แต่พวกเขารู้จักวิธีที่จะปล่อยให้เงินของพวกเขาทำงานแทนพวกเขาต่างหาก นัทมองหน้าพี่สาวด้วยความสงสัย หมายความว่ายังไงครับ พีบีหยิบปากกาขึ้นมา แล้วเขียนสมการง่ายๆ ลงบนกระดาษ Active Income บวก Passive Income เท่ากับ Financial Freedom PB อธิบายว่า Active Income คือรายได้ที่ได้มาจากการทำงาน หรือการแลกเวลาด้วยเงิน เช่น เงินเดือน ค่าจ้าง หรือรายได้จากการค้าขาย ส่วน Passive Income คือรายได้ที่ได้มาจากการลงทุน หรือการสร้างระบบที่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา เป้าหมายของคนรวยไม่ได้อยู่ที่การทำงานหนักเพื่อหา Active Income เพียงอย่างเดียว PB บอก แต่เป็นการใช้ Active Income ที่หามาได้ไปสร้าง Passive Income ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คำพูดของพี่บีทำให้นัทตระหนักได้ว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาเดินทางมาผิดทาง เขาทำงานหนักเพื่อหาเงิน แต่เขากลับไม่เคยใช้เงินที่หามาได้ไปสร้างสิ่งที่ทำงานแทนเขาได้เลย ส่วนที่ 1 การทำความเข้าใจ Passive Income ความแตกต่างระหว่าง Passive Income และ Active Income ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ นัดตัดสินใจไปหาพี่บีที่บ้านของเธออีกครั้ง เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Passive Income พี่บีเริ่มต้นด้วยการเปรียบเทียบชีวิตของนัทในตอนนี้ กับชีวิตที่เขาสามารถสร้าง Passive Income ได้ ลองนึกภาพนะนัทพี่บีพูด ชีวิตของแกในตอนนี้ก็เหมือนกับการทำงานเป็นทนายความ แกจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อแกเข้าไปทำงานในคดีนั้นๆ นั่นหมายความว่าถ้าแกป่วยหรือพักร้อน เงินก็จะหยุดไหลเข้ามาด้วย แล้ว Passive Income ล่ะครับ นัดถาม Passive Income ก็เหมือนกับการเป็นเจ้าของบริษัททนายความ PB อธิบาย ถึงแม้ว่าแกจะไม่ได้เข้าไปทำงานในคดีนั้นๆ โดยตรง แต่บริษัทของแกก็ยังมีทนายความคนอื่นทำงานแทนแก และยังคงสร้างรายได้ให้กับแกได้ นัดเริ่มมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เขารู้ว่าการเป็นเจ้าของบริษัทนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็เริ่มที่จะมีความหวังว่า เขาจะสามารถสร้างเครื่องจักรทำเงินของตัวเองขึ้นมาได้ สรุปความรู้ ความแตกต่างระหว่าง Passive Income และ Active Income Active Income รายได้จากงานประจำ นิยาม รายได้ที่ต้องใช้แรงกายและเวลาแลกมาโดยตรง ข้อดี มีความมั่นคง สามารถคาดเดาได้ ข้อเสีย มีเพดานรายได้ที่จำกัด มีความเสี่ยงที่จะหายไปเมื่อเราไม่สามารถทำงานได้ ตัวอย่าง เงินเดือน ค่าจ้าง รายได้จากการทำอาชีพฟรีแลนซ์ Passive Income รายได้จากทรัพย์สิน นิยาม รายได้ที่ได้มาจากการลงทุน หรือการสร้างระบบที่ทำงานได้ด้วยตัวเอง ข้อดี ไม่มีเพดานรายได้ที่จำกัด สามารถเติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ข้อเสียต้องใช้เวลาและความพยายามในการสร้างในตอนแรก มีความเสี่ยงในการลงทุน ตัวอย่าง รายได้จากการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ เงินปันผลจากหุ้น รายได้จากทรัพย์สินทางปัญญา ส่วนที่ 2 3 เส้นทางสู่การสร้าง Passive Income พี่บีบอกว่าการสร้าง Passive Income ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินเอื้อม หากเรามีแผนการที่ชัดเจน และมีวินัยในการทำตามมัน เส้นทางที่ 1 การลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ Cash Generating Assets เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับมือใหม่ พี่บีบอก เพราะมันเป็นการใช้เงินที่แกมีอยู่แล้วไปสร้างเงินเพิ่ม และไม่ต้องใช้แรงงานจากตัวแกเองมากนัก พี่บีอธิบายว่ามีสินทรัพย์หลายประเภทที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ หุ้นปันผล dividend stocks การซื้อหุ้นของบริษัทที่มีการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเหมือนกับเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ ที่ได้รับส่วนแบ่งกำไร อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า rental properties การซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมแล้วปล่อยเช่า ซึ่งจะทำให้เรามีรายได้ค่าเช่าเข้ามาทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง กองทุนรวม mutual funds การลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ เช่น กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนรวมหุ้น ซึ่งจะช่วยกระจายความเสี่ยงให้เราโดยไม่ต้องใช้เงินจำนวนมาก นัดตัดสินใจที่จะเริ่มต้นจากการลงทุนในกองทุนรวมแบบ DCA Dollar Cost Averaging เพราะมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และไม่ต้องใช้เงินจำนวนมากในการเริ่มต้น เส้นทางที่ 2 การสร้างธุรกิจแบบอัตโนมัติ Automated Business เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และเวลาอย่างมากในตอนแรก พี่บีบอก แต่เมื่อธุรกิจของแกเติบโตและมีระบบแล้ว มันก็จะกลายเป็นเครื่องจักรทำเงินที่มีประสิทธิภาพที่สุด พี่บีให้ตัวอย่างธุรกิจที่สามารถสร้าง Passive Income ได้ การสร้างคอร์สออนไลน์ การนำความรู้หรือทักษะที่เรามีไปสร้างเป็นคอร์สออนไลน์ และขายบนแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วก็สามารถขายได้ตลอด 24 ชั่วโมง การเขียนอีบุ๊ก การเขียนหนังสือและขายในรูปแบบดิจิทัล ซึ่งสามารถสร้างรายได้ค่าลิขสิทธิ์ได้ในระยะยาว การเป็น Affiliate Marketer การโปรโมทสินค้าของคนอื่น และได้รับค่าคอมมิชชั่น เมื่อระบบการโปรโมททำงานได้ดี เราก็ไม่จำเป็นต้องลงแรงขายตลอดเวลา นัดตัดสินใจที่จะใช้ความรู้ที่เขามีในงานประจำในการสร้างคอร์สออนไลน์สอนเรื่องการตลาดดิจิทัล เขาใช้เวลาหลังเลิกงานในการสร้างเนื้อหาและถ่ายทำวิดีโอ ซึ่งเป็นเรื่องที่สนุกและท้าทายสำหรับเขา เส้นทางที่ 3 การสร้างทรัพย์สินทางปัญญา intellectual property เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ มันคือการสร้างทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้ให้กับแก โดยไม่จำเป็นต้องทำงานตลอดเวลา พี่บีให้ตัวอย่างทรัพย์สินทางปัญญา การเขียนเพลง การแต่งเพลงและขายลิขสิทธิ์ การสร้างแอปพลิเคชัน การสร้างแอปพลิเคชันที่สามารถสร้างรายได้จากการโฆษณาหรือการขาย การเขียนบล็อกหรือการสร้างช่อง YouTube การสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่าและสร้างรายได้จากการโฆษณา ส่วนที่ 3 การลงมือทำและรักษาความมีวินัย เมื่อนัดได้เรียนรู้ถึงเส้นทางต่างๆ แล้ว เขาก็ลงมือทำตามแผนที่วางไว้ทันที โดยในครั้งนี้ นัดวางแผนอย่างละเอียดมากขึ้น เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายในระยะยาว ช่วงปีที่ 1 การลงมือทำในสิ่งเล็กๆ นัดเริ่มต้นการเดินทางด้วยความมุ่งมั่น เขาเริ่มจากการลงมือทำในสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ เขาตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติไปยังกองทุนรวมหุ้นแบบ DCA ทุกเดือน เขาเลือกกองทุนที่ลงทุนในบริษัทขนาดใหญ่ที่มั่นคง เพื่อลดความเสี่ยงในช่วงเริ่มต้น ถึงแม้ว่าเงินที่ลงทุนไปในแต่ละเดือนไม่มากนัก แต่การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ สร้างวินัยและนิสัยที่ดีให้เขาโดยไม่รู้ตัว นอกเหนือจากงานประจำ นัดใช้เวลาหลังเลิกงาน 2-3 ชั่วโมงในแต่ละวัน เพื่อสร้างคอร์สออนไลน์ สอนเรื่องการตลาดดิจิทัล เขาเริ่มจากการเขียนสคริปต์ เตรียมเนื้อหา และฝึกซ้อมการพูดหน้ากล้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับเขา แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขานึกถึงคำพูดของพี่บีที่บอกว่า ทุกๆก้าวเล็กๆ จะนำไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เสมอ ในช่วงแรก คอร์สของเขายังไม่มียอดขาย และบล็อกที่เขาเขียนก็ยังไม่มีคนติดตามมากนัก เขาเริ่มรู้สึกท้อแท้และตั้งคำถามกับตัวเองว่า มันจะคุ้มค่ากับความเหนื่อยล้าที่ต้องแลกมาไหม แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะไม่หยุดทำ เขาเชื่อมั่นในแผนการของตัวเอง ช่วงปีที่2ถึง3ความพยายามที่เริ่มออกดอกออกผล ความพยายามของนัดเริ่มออกดอกออกผล คอร์สออนไลน์ของเขาเริ่มมียอดขาย และรายได้เสริมที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอทำให้เขามีเงินเหลือเพื่อนำไปลงทุนเพิ่มในกองทุนรวม และเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนในหุ้นปันผลมากขึ้น ในช่วงนี้เขาเริ่มสังเกตเห็นพลังของดอกเบี้ยทบต้น Compound Interest ที่ทำให้เงินลงทุนของเขาเติบโตอย่างก้าวกระโดด เขาเริ่มมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนขึ้น และรู้สึกมีกำลังใจที่จะไปต่อ ในส่วนของการลงทุน กองทุนที่เขาลงทุนไปเริ่มสร้างผลตอบแทนที่น่าพอใจ ถึงแม้จะมีช่วงที่ตลาดตกต่ำบ้าง แต่เขาก็จำคำพูดของพี่บีได้ว่า อย่าตื่นตระหนก และเขายังคงลงทุนแบบ DCA อย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไป มูลค่าของพอร์ตการลงทุนของเขาก็กลับมาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ในส่วนของคอร์สออนไลน์ เขาเริ่มได้รับรีวิวจากผู้เรียน ซึ่งเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้เขามีแรงที่จะสร้างเนื้อหาใหม่ๆ และพัฒนาคอร์สให้ดียิ่งขึ้น ช่วงปีที่ 4 ถึง 5 จุดเปลี่ยนของชีวิต รายได้จาก Passive Income ของนัททั้งจากคอร์สออนไลน์ บล็อก และเงินปันผลจากหุ้น เริ่มมีจำนวนมากขึ้น จนสามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายรายเดือนของเขาได้เกือบทั้งหมด ในช่วงนี้เขาเริ่มตัดสินใจที่จะลดชั่วโมงการทำงานของเขาลง เพื่อที่จะมีเวลาไปทำในสิ่งที่เขารักมากขึ้น เช่น การเดินทาง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการใช้เวลากับครอบครัว เขาไม่ได้ทำงานหนักเท่าเมื่อก่อน แต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น เพราะเขาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และได้ทำในสิ่งที่รัก ปีที่ 6 และหลังจากนั้น อิสรภาพที่แท้จริง นัทสามารถสร้าง Passive Income ได้ในจำนวนที่สามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายรายเดือนของเขาได้ทุกท้องแล้ว เขามีอิสระที่จะเลือกว่าจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ได้ ในที่สุด นัทก็ตัดสินใจที่จะลาออกจากงานประจำเพื่อไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการอย่างแท้จริง วันที่เขายื่นใบลาออก เขาไม่ได้รู้สึกถึงความกลัวหรือความไม่แน่นอน แต่เขารู้สึกถึงความสงบและอิสรภาพที่แท้จริง เขาไม่ได้ทำงานน้อยลง แต่เขาทำงานในสิ่งที่เขารัก เขาใช้เวลาในการพัฒนาคอร์สออนไลน์ของเขาให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เขาท่องเที่ยวและเขียนบล็อกเกี่ยวกับสถานที่ที่เขาไป และเขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น เขาไม่ได้เพียงแค่มีเงินเก็บ แต่เขายังมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่รัก และความหมายที่ได้จากการเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง บทสรุป ชีวิตที่ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเวลา เรื่องราวของนัทแสดงให้เห็นว่าการสร้าง Passive Income ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือวิทยาศาสตร์แห่งการลงมือทำที่ต้องอาศัยการวางแผน การลงมือทำ และการรักษาความมีวินัยอย่างต่อเนื่อง Passive Income ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ได้ทำงานเลย แต่มันแปลว่าคุณสามารถเลือกที่จะทำงานในสิ่งที่คุณรักได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินไปด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ